สวัสดีแฟนคลับ FC ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับนะ มื้อนี้เฮากะกำลังเดินทางไป สำนักสงฆ์วังบัวแดงนะครับ เพิ่นก็อยู่ในเขตของอำเภอโขงเจียมเนี่ยครับตำบลห้วยยางเนาะ บ่มีไฟฟ้าเนาะอยู่เทิงภูเขา นะครับกำลังเดินทางกันขึ้นไปเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ก็เป็น สำนักสงฆ์นะครับที่อยู่บนภูเขาบ่มีไฟนะครับบ่มีน้ำเนาะเอากับมื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดเรื่องน้ำให้ทาง พระอาจารย์เพิ่นได้ใช้นะครับเนาะ ก็ มีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพเพิ่นร่วมทำบุญมานำร้านเฮาก็ร่วมทำบุญ ไปนำนะครับก็ซอยกันนะครับคนละแรงก็กำลังเดินทางเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ เดินทางก็ลำบากนิดนึงนะครับทางมันก็ไปน้ำพุเนาะเดี๋ยว ไปฮอดไอ้วัดเดี๋ยว ถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะ ทางกับ ประมาณนี้นะครับ ไปนำสวนยาง ก็ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับเห็นป้าย วัดแล้วนะครับ เห็นป้ายแล้วเนาะสำนักสงฆ์วังบัวแดงนะครับ ครับ สำนักสงฆ์วังบัวแดงนะครับ มีทั้งภูเนาะมีแต่หินนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกัน อ่ะเข้ากับมาถึงนะครับสำนักสงฆ์วังบัวแดงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งนะครับว่าติดตั้ง แผงไหนจะอยู่ข้างบนนู่นนะครับอยู่ข้างบนแต่ว่าบ่ไอจะดูดจากน้ำห้วยมันเป็นน้ำตกนะครับอยู่ทางนั้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะไป
บอกไปสิไปบอก ไปบอกเลย แห้งดูแห้งมันพาเหนียว
เนี่ยลงไปหันละ
เดินไปก่อนนะครับยังหาทีมงานบ่พอ เพิ่นไปติดตั้งอยู่ทางไหน ทีมงานเขาอยู่ทางผีนะครับ กำลังเตรียม เดินทอลงมาเหรอวะ
ฮะ
เดินทอลงมาเหรอวะ
ย้ายเบิดแล้วประเทศห้ากล่าว
เถิงอยู่บ่เหรอท่อ
เออเหลืออยู่
ไกลอยู่
มันออกมา
ให้บ่
นี่
อ่ะ
ที่สูบน้ำออกให้กระหน่ำมัน
ตัวนี้เป็นน้ำตกนะครับนี่เป็นน้ำตกแต่ว่ามันกับบ่มีน้ำนะมันเหมือนหน้าฝนก็จะมีแต่น้ำซึมนะครับทางนี้ สิดูดขึ้นไปใช้งานเนาะ
สูบน้ำมันน้ำเป็น
ตัวนี้ก็เป็นบ่อน้ำซึมนะครับที่ทางพระอาจารย์เพิ่นเตรียมไว้ให้ขุดไว้ให้เนาะนะครับก็มีน้ำซึมออกมา เป็นโขดหินนะครับขนาดฝนมันก็จะเป็นน้ำตกนะครับแถวนี้ เตรียมปั๊มนะครับก็เฮาสิใส่ซัมเมอร์นะครับเพราะว่ามัน ขึ้นสูงนะครับ ยอดขึ้นไปพุ่นแล้วปลายภูพุ่นนะครับเนาะ ท่อก็ว่างไป20เซนนะครับจากปากบ่อนี่ขึ้นไป ปั๊มมามื้อนี้เป็น750วัตต์นะครับ750วัตต์ รุ่น6คิวนะครับรุ่นเฮด60เมตรทรงสูงนะครับทรงสูงทรงไก่มากเป็นตัวพร้อม ก็เดี๋ยวสิ จำลองเป็นบ่อบาดาลนะครับเข้าไปในปอกปูนนะครับ ไปขึ้นไปเบิงหม่องว่างแผงนะครับว่างเทิงๆนะครับเทิงล่างมันต้นไม้หลายมันบ่มีแดดนะครับเพิ่นก็สิว่างเทิงๆย่างไปนำในเอาทอนี่ล่ะพ่อใหญ่สร้างเพิ่นว่าไป นี่ครับหม่องตั้งแผงอยู่เทิง หินเลย ตัวแผงนะครับ นี่วางอยู่เทิงก้อนหินนะครับ เดี๋ยวก็สิเอาปูนล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็น 400 วัตต์นะครับ จำนวนสามแผงนะครับเนาะ
เสียงตึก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 โลด
เต็มหลัง
อยู่เทิงยอดภูนะครับ ตัวแผ่นมันนะครับ ตั้งอยู่เทิงก้อนหินก้อนนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าจะรับแดดได้นะครับ ข้างล่างมันรับบ่ได้ มันมีแต่ต้นไม้เนาะ นะครับ ตัวปั๊มนะครับ ปั๊ม 3 นิ้ว ลงท่อ 3 นิ้วนะครับ นี่ เดี๋ยวสวมลงมือ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ สกรีนน้ำเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ กันฝุ่นกันใบไม้
เออ
มันเหลืออีกฟอง
ทดสอบนะครับ ทดสอบอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ก่อนที่อัดขึ้นไปข้างบนเนาะ ครับ เป็นท่อนิ้วหนึ่งนะครับ ท่อนิ้วหนึ่ง เพราะว่าเขาจะส่งไกลนะครับ ก็ออกแฮงดีนะ ออกแฮงดีอยู่ เป็นตาทันอยู่บ่ น้ำได้บ่ หมดแล้ว เออ มาแล้วเด้อครับ น้ำขึ้นมาเทิงภูแล้ว ท่อนิ้วหนึ่ง งานติดตั้งก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แล้วเสร็จแล้ว ครับ ก็อยู่สำนักสงฆ์วังบัวแดงนะครับ อำเภอโขงเจียมนะครับ ตำบลห้วยยางนะครับ ถ้ารายละเอียดงานกับน้ำก็เห็นแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่าง อันนี้จะพากันลงเมือนะครับเนาะ บรรลุ
ไปด้วยดี
ว่าอะไรดี ถังน้ำอาจารย์ก็อยู่ทางพี้นะครับ เพิ่นจะเอาขึ้นแท่งทางนี้นะครับ ก็อนุโมทนาบุญนำกันนะครับ จากทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแบบบรรยากาศอยู่บนเขานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ